ปัญหาหลักของเกษตรกรในอดีตจวบจนปัจจุบันนั่นก็คือการขาดแคลนน้ำ ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานพระราชดำริเพื่อเป็นการช่วยเหลือ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้ทรงมีพระราชดำริมอบให้ทางมูลนิธิชัยพัฒนา ได้จัดหาซื้อที่ที่จังหวัดสระบุรี
ทรงมีพระกระแสรับสั่งให้นายสุเมธตันติเวชกุลและคณะซึ่งเป็นกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาจัดซื้อที่ดินบริเวณวัดมงคลตำบลห้วยบงอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีขึ้นมีพื้นที่ทั้งสิ้น 32 ไร่ 47 ตารางวาจัดเป็นแปลงเกษตรสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่แห่งแรกในประเทศไทย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามจากวัดมงคลเป็นวัดมงคลชัยพัฒนาการเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินงานณพื้นที่โครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นตำราการทำการเกษตรที่ล้ำค่าเล่มใหม่ที่พระองค์ทรงพระราชทานให้แก่เกษตรกร
ทฤษฎีใหม่นี้ทำได้ง่ายเพียงดำเนินการตามแนวทางพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีการจัดสรรพื้นที่ตามอัตราส่วนซึ่งในขั้นตอนนี้จะสามารถทำให้พี่น้องเกษตรกร เลี้ยงตัวเองได้พึ่งพาตนเองได้เพราะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
การที่เราจะทำทฤษฎีใหม่ให้สมบูรณ์คือต้องมีสระเก็บน้ำที่ทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวใช้วิธีการผันน้ำจากน้ำป่าสัก ต่อลงมายังอ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวซึ่งก็จะช่วยให้มีปริมาณน้ำพอใช้ตลอดทั้งปี และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่เกิดจากวิธีที่พระองค์ท่านทรงริเริ่มดำเนินการ
เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว7รอบ84พรรษาพวกเราชาวสระบุรีจะจัดงานชุมนุมปราชญ์ทั้งแผ่นดินก็จะมีปราชญ์จากทั่ว ทุกจังหวัดของประเทศไทยมาร่วมชุมนุมระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กรกฎาคม 2554 เพื่อจะขยายผลทฤษฎีใหม่ไปสู่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ